ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เทพเซียนสรรสร้างกำลังทำความคุ้นเคยกับอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์ที่เพิ่งได้รับ ส่วนทางด้านชัยเหลียนก็นั่งทำสมาธิโดยพยายามปลดปล่อยกระแสเสียงเรียกหาร่างแยกของนาง เฉินเซี่ยงสามารถสังเกตได้ว่าเทพเซียนสรรสร้างมีอาการตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยสมควรเป็นเพราะอำนาจพลังรังสรรค์ที่พยายามครอบงำตัวเขากลับกลายเป็นการเก็บเกี่ยวในท้ายที่สุด เฉินเซี่ยงเจ้ามีความสนิทสนมกับร่างแยกของข้าอย่างนั้นหรือ ปัจจุบันพวกนางอยู่ในกระจกเทพหกวิถีใช่หรือไม่ ชัยเหลียนลืมตาและเอ่ยถามผ่านกระแสจิต นางรู้ว่ากระจกเทพหกวิถีมีห้วงมิติเฉพาะตัวที่ทรงพลัง ใช่ เฉินเซี่ยงพยักหน้า ชัยเหลียนเหลือบมองไปยังเทพเซียนสรรสร้างจากนั้นนางก็ส่งกระแสจิตสอบถามกับเฉินเซี่ยงต่อไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับพวกนางเป็นอย่างไร เจ้าสามารถตอบข้าได้ตามตรงข้ารับรองว่าจะไม่ตำหนิหรือนึกโกรธเคืองเจ้า น้ำเสียงที่นางพูดผ่านกระแสจิตนั้นค่อนข้างอ่อนโยนดูเหมือนนางจะไม่ตำหนิหรือโกรธเคืองเฉินเซี่ยงจริงๆเฉินเซี่ยงรู้สึกงงเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชัยเหลียนถึงถามแบบนี้หรือจะเป็นไปได้ว่าชัยเหลียนมองเห็นเขาเป็นคนผีทะเล เหลียนเอ๋อทำไมเจ้าถึงถามข้าแบบนี้ เจ้าคิดว่าทำรังแกร่างแยกของเจ้าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามกลับและไม่คิดจะตอบคำถามของนาง เพราะข้ารู้สึกได้ว่าเจ้ามีความสนิทสนมกับร่างแยกของข้านี่คือสัญชาตญาณของข้า ชัยเหลียนกล่าวผ่านกระแสจิตด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความมั่นใจแม้ข้าจะไม่ได้อ่านความทรงจำของร่างแยกแต่ข้ากลับได้รับความรู้สึกแปลกๆเจ้าบอกข้ามาตามตรงได้ข้าเพียงแค่ต้องการจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ากับร่างแยกของเจ้ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ข้าไม่ใช่คนที่เริ่มก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวตอบเหลียนเอ๋อเจ้าอาจไม่รู้ว่าข้าต้องเจอกับอะไรต้องบอกเลยว่าร่างแยกของเจ้ามีทักษะสะกดจิตที่ทรงพลังมาก นางสะกดจิตข้าด้วยทักษะพิเศษ และลากข้าขึ้นเตียง ชัยเหลียนขมวดคิ้วหากพิจารณาจากสีหน้าก็ดูเหมือนนางจะรู้สึกโกรธเคืองเล็กน้อย แต่หากสังเกตจากแววตาก็ดูเหมือนนางจะรู้สึกตื่นเต้น เฉินเซี่ยงที่เห็นการแสดงออกของนางในยามนี้ก็ไม่อาจระบุได้ว่าชัยเหลียนเบื้องหน้าเป็นบุคลิกของใครกันแน่ สีหน้าที่แสดงออกในยามนี้ดูเหมือนจะเป็นบุคลิกของจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีแต่ก็มีความสุขุมเยือกเย็นของเทพเซียนเทียนมูลมู่นอกจากนี้ยังมีอารมณ์ของเหลียนเอ๋อผสมอยู่เล็กน้อย สรุปว่าเจ้ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับร่างแยกของข้าจริงๆเอาเถอะช่วยเล่าเรื่องร่างแยกของข้าให้ฟังทีชัยเหลียนกล่าวจริงสิงอย่าบอกให้ผู้อาวุโสรู้ว่าร่างแยกของข้าอยู่ในกระจกเทพหกวิถีของเจ้า นางไม่ต้องการให้เทพเซียนสรรสร้างรับรู้เรื่องนี้เพราะเกรงว่าเทพเซียนสรรสร้างจะคิดไปไกลในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนางกับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะเริ่มบอกเล่าเรื่องราวของฟางชิงและสาวๆของนางพร้อมอธิบายถึงทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณอย่างละเอียด นอกจากนี้เขายังบอกเล่าเหตุการณ์ที่เสียตัวให้กับฟางชิงอย่างละเอียดเช่นกัน หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดชัยเหลียนก็กล่าวขึ้นว่าช่างน่าสนใจจริงๆข้าไม่นึกเลยว่าร่างแยกของข้าจะเชี่ยวชาญทักษะที่ทรงพลังเพียงนี้ทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณอย่างนั้นหรือ ข้าต้องการได้รับทักษะนี้จริงๆ ทั้งสองสื่อสารกันผ่านกระแสจิตแต่ถึงแม้เทพเซียนสรรสร้างจะไม่ได้ยินทั้งสองพูดคุยกันทว่าเขาสามารถรับรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงกับชัยเหลียนกำลังพูดคุยกันอยู่ ในสายตาของเทพเซียนสรรสร้างมองว่าหนุ่มสาวคู่นี้อาจจะกำลังแลกเปลี่ยนความในใจต่อกันอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะขัดจังหวะเพียงแต่อมยิ้มเล็กน้อย เหลียนเอ๋อพูดไปข้าก็อาจเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ข้าไม่ต้องการให้ฟั่งชิงหายไป เฉินเซี่ยงกล่าว เขาไม่ต้องการให้ฟั่งชิงและคนอื่นๆต้องสูญเสียตัวตน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพูดความรู้สึกของตนเอง เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลยามนี้ข้าได้วิธีการใหม่แล้วข้าจะแข็งแกร่งขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องสูญเสียร่างแยก ชัยเหลียนพยักหน้าการที่ข้ากระจายจิตวิญญาณให้ร่างแยกจุติก็เท่ากับการมอบให้ชีวิตแก่พวกนางอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับพวกนางไม่ควรถือเป็นมารดาและบุตรแต่สมควรเป็นพี่น้องกัน ชัยเหลียนกล่าวต่ออีกว่าหากข้าบังคับร่างแยกเข้าผสานมันก็เท่ากับการฆ่าพวกนางถึงแม้ข้าจะได้รับความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วแต่วิธีนี้จะทำให้วิธีบ่มเพาะและทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ของข้าเกิดความเบี่ยงเบนไปเรื่อยๆท้ายที่สุดข้าก็จะถลำลึกไปสู่วิถีมาร สมควรเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะถ้าหากเจ้าบังคับร่างแยกกลับคืนมาผสานพวกนางย่อมต้องมีความเครียดแค้นไม่มากก็น้อยและสิ่งนี้สมควรสร้างผลกระทบต่อจิตใจของเจ้าโดยตรง เฉินเซี่ยงพยักหน้า เฉินเซี่ยงปัจจุบันเจ้ารู้สึกอย่างไรกับฟั่งชิง ชัยเหลียนถาม ไม่รู้สิข้ากับนางเพิ่งจะ เฉินเซี่ยงเว้นช่วงและถอนหายใจ ช่างเถอะให้คิดซะว่าเจ้าไม่ได้ติดค้างอะไรนาง ชัยเหลียนกล่าวนางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเซี่ยงกับฟั่งชิงเนื่องจากบุคลิกของเหลียนเอ๋อมีความรู้สึกที่ดีต่อเฉินเซี่ยงขณะที่อวินซือเหลียนและซินโหรต่างก็มีความรู้สึกดีต่อเฉินเซี่ยงเช่นเดียวกัน ในขณะนั้นเทพเซียนสรรสร้างได้กระแอมเบาๆจากนั้นเขาก็ลืมตาและพูดว่าข้ามีการค้นพบครั้งสำคัญเกี่ยวกับทะเลจิตวิญญาณ ผู้อาวุโสการค้นพบนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ ชัยเหลียนกล่าวถาม ข้ายังไม่อาจระบุได้ว่ามันดีหรือไม่ดี เทพเซียนสรรสร้างกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองของข้ายังคงมีอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงแต่ข้าสามารถควบคุมอำนาจพลังรังสรรค์นั้นได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นอำนาจพลังที่พิเศษมาก หรือจะเป็นเพราะอำนาจพลังรังสรรค์ชนิดพิเศษภายในทะเลจิตวิญญาณที่ทำให้เทพเซียนอี้เทียนกับพรรคพวกของมันมีความสามารถพิเศษที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงกล่าว สมควรเป็นเช่นนั้น เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้าคาดว่าภายในอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงนี้สมควรมีทักษะพลังวิญญาณอยู่ภายในทำให้เจ้าของทะเลจิตวิญญาณได้รับความสามารถพิเศษที่อยู่เหนือกฎพลังแห่งวัฏจักร เจียนเซินเหวยที่สามารถทะลุมิติได้ก็เป็นเพราะมันได้รับทักษะพลังวิญญาณที่อยู่เหนือกฎพลังแห่งวัฏจักรงั้นสินะ ชัยเหลียนกล่าว ใช่ เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้า ผู้อาวุโสถ้าเช่นนั้นทักษะพลังวิญญาณจากอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงของท่านมีความสามารถเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็นการค้นพบนี้ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ยามนี้ข้าไม่อาจอย่างถึงมันได้ดูเหมือนว่าทักษะพลังวิญญาณภายในทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองของข้าจะถูกผนึกเอาไว้เทพเซียนสรรสร้างกล่าวบางทีอาจเป็นเพราะการได้รับอำนาจพลังรังสรรค์ของข้าไม่ได้เป็นเหมือนกับเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกของมัน ดังนั้นผนึกของทักษะพลังวิญญาณจึงไม่คลายตัวออกให้ข้าอย่างถึง ข้ารู้สึกว่าการอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณนี้อาจมีเงื่อนไขที่เป็นอันตราย ชัยเหลียนกล่าวผู้อาวุโสหากอำนาจพลังรังสรรค์ภายในทะเลจิตวิญญาณของท่านยังเป็นสีแดงก็ย่อมหมายความว่ามันยังไม่ใช่อำนาจพลังรังสรรค์ที่บริสุทธิ์โดยสมบูรณ์ ข้าเองก็คิดเหมือนกับเจ้า เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้าก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มว่าด้วยเหตุนี้ข้าจึงจำเป็นต้องขัดจังหวะคู่หนุ่มสาว เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้อาวุโสท่านพูดถึงอะไรอยู่ ชัยเหลียนกล่าวถามพลางกลอกตากระหลับกระเหลือก ไม่มีอะไร เทพเซียนสรรสร้างหัวเราะ จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับเฉินเซี่ยงว่าเฉินเซี่ยงข้าอยากให้เจ้าเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของข้าเพื่อหาวิธีกำจัดทักษะพลังวิญญาณนั้นทิ้งไปข้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายจึงไม่ต้องการเก็บมันเอาไว้ซึ่งการได้รับทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองก็ทำให้ข้าพึงพอใจมากๆแล้ว เอาเป็นว่าข้าจะลองดู เฉินเซี่ยงพยักหน้าอย่างไรก็ตามพวกเราไม่ควรดำเนินการขณะที่กระจกเทพหกวิถีกำลังเหาะทะยานเพราะมันเสี่ยงอันตรายมากเกินไป กระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานต่อไปอีกหนึ่งวันและเมื่อเฉินเซี่ยงคิดว่าฝ่ายของเทพเซียนอี้เทียนจะออกไล่ตามไม่ได้ทันเขาก็ตัดสินใจลงจอดที่ภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาลูกนี้มีถ้ำขนาดใหญ่เฉินเซี่ยงกับเทพเซียนสรรสร้างเข้าไปด้านในถ้ำขณะที่ชัยเหลียนคอยเฝ้าระวังอยู่ด้านนอก หลังจากเข้ามาถึงด้านในเฉินเซี่ยงก็เริ่มการตรวจสอบทะเลจิตวิญญาณของเทพเซียนสรรสร้างทันที ทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองของเทพเซียนสรรสร้างมีทักษะพลังวิญญาณสีแดงปรากฏขึ้นแต่ปัจจุบันมันถูกปิดผนึกเอาไว้ เฉินเซี่ยงปลดปล่อยร่างวิญญาณเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของเทพเซียนสรรสร้างและเมื่อร่างวิญญาณของเขาปรากฏขึ้นจึงเริ่มมองสำรวจสภาพแวดล้อมของทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองของเทพเซียนสรรสร้าง สภาพแวดล้อมของทะเลจิตวิญญาณจะได้รับอิทธิพลจากหลายๆปัจจัยยกตัวอย่างทะเลจิตวิญญาณของเทพเซียนสรรสร้างในปัจจุบันที่ซึ่งเป็นสีแดงสมควรเป็นอิทธิพลจากอำนาจพลังรังสรรค์สีแดง ผู้อาวุโสทักษะพลังวิญญาณที่ว่าอยู่ตรงไหนหรือ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆก่อนจะเงยหน้ามองท้องฟ้าและตะโกนถาม หลังจากเทพเซียนสรรสร้างได้ยินเสียงของเฉินเซี่ยงเขาก็ปลดปล่อยร่างวิญญาณเข้ามาในทะเลจิตวิญญาณทันที เทพเซียนสรรสร้างปรากฏตัวด้านข้างเฉินเขียนก่อนจะชี้มือไปยังทิศทางเบื้องหน้ามันอยู่ทางนั้น ข้าไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดเลย เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วยามนี้เขามองเห็นแต่พื้นดินและท้องฟ้าสีแดงเท่านั้น จากมุมมองของเฉินเซี่ยงก็สามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นโลกที่ว่างเปล่า เจ้าไม่เห็นมันจริงๆหรือ ช่างน่าแปลกทักษะพลังวิญญาณมีขนาดใหญ่และมันก็อยู่ต่อหน้าพวกเราแท้ๆเทพเซียนสรรสร้างขมวดคิ้วทำไมเจ้าถึงมองไม่เห็นสิ่งนั้น หากว่ากันตามหลักการที่เจ้าสามารถเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของข้าก็สมควรมองเห็นสิ่งนั้นได้ ก่อนหน้านี้ชัยเหลียนเคยได้เข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงและยามนั้นนางสามารถมองเห็นภาพมายามังกรสังหารสีชาติของเขา ตรงนั้นมีทักษะพลังวิญญาณอยู่จริงๆหรือ หรือจะเป็นไปได้ว่ามีเพียงท่านคนเดียวที่จะสามารถมองเห็นมัน เฉินเซี่ยงมองไปยังทิศทางที่เทพเซียนสรรสร้างชี้มือแต่เขาก็ไม่ได้พบเห็นสิ่งใด เอาเป็นว่าข้าจะพาเจ้าไปใกล้ๆกับมันก่อนดูว่าเจ้าจะมีสัมผัสรับรู้สิ่งใดหรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวแล้วจึงพาเฉินเซี่ยงเดินตรงเข้าไป เมื่อเริ่มออกเดินใบหน้าของเฉินเซี่ยงจึงแสดงออกอย่างเคร่งขรึมจากนั้นเขาก็กล่าวขึ้นว่าผู้อาวุโสข้าสามารถสัมผัสถึงสิ่งนั้น เฉินเฉินเซี่ยงยามนี้เจ้ามีการค้นพบอย่างไรบ้าง เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเฉินเซี่ยงเทพเซียนสรรสร้างจึงรีบถาม ยามนี้ข้ายังไม่แน่ใจ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าช้าๆเอาไว้ยืนยันได้แล้วข้าจะบอกกับท่าน เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้าก่อนจะนำพาเขาเดินต่อไปในระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงก็มีสัมผัสที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งที่เขาสัมผัสได้เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณคำสาปที่เขาเคยพบภายในภูเขาคำสาป ผู้อาวุโสก่อนหน้านี้ข้าเคยบอกท่านว่าข้าได้ทำการสกัดกลั่นจิตวิญญาณคำสาปที่อยู่ด้านในภูเขาคำสาปและปัจจุบันสิ่งที่ข้าสัมผัสได้จากทะเลจิตวิญญาณของท่านมีความคล้ายคลึงกับจิตวิญญาณคำสาป เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้ากำลังจะหมายความว่าทักษะพลังวิญญาณสีแดงที่ถูกผนึกเป็นเหมือนกับจิตวิญญาณคำสาปที่เจ้าเคยพบอย่างนั้นหรือ เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม ใช่พวกมันมีสัมผัสเหมือนกันมาก เฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้ข้ารู้สึกว่าพวกมันเป็นสิ่งเดียวกัน คือมุมจิตวิญญาณคำสาปก็คือทักษะพลังวิญญาณสีแดงอย่างนั้นสินะ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวอย่างใช้ความคิดหากจิตวิญญาณคำสาปเป็นทักษะพลังวิญญาณจริงๆจิตวิญญาณคำสาปทั้งสองที่เจ้าสกัดกลั่นก่อนหน้านี้ก็จะต้องมีความสามารถเฉินเซี่ยงความสามารถของพวกมันเป็นอย่างไรหรือ หนึ่งในนั้นทำให้เผ่าคนหน้าผากโปนมีกายเนื้อที่คงกระพันและอีกหนึ่งบันดาลให้เผ่าศูนย์วิญญาณมีอายุขัยยืนยาว เฉินเซี่ยงกล่าว เป็นอย่างนี้นี่เอง เทพเซียนสรรสร้างตระหนักได้ถึงบางอย่างความสามารถของทักษะพลังวิญญาณจะถูกกำหนดโดยผู้ที่ได้รับ สมควรเป็นเช่นนั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าแต่ความสามารถที่ได้รับจะต้องจ่ายด้วยบางสิ่ง แน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี เทพเซียนสรรสร้างถอนหายใจเจ้าสิ่งนี้เล่นกับความปรารถนาของผู้คนแม้ว่ามันจะตอบสนองความปรารถนาได้จริงแต่เงื่อนไขแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก ยามนี้ข้าจะลองดูว่าจะเคลื่อนย้ายมันออกไปได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าว เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้า แม้เฉินเซี่ยงจะมองไม่เห็นแต่เขาสามารถสัมผัสถึงและแตะต้องสิ่งนั้นได้จริง ดังนั้นเขาจึงยื่นมือแตะสัมผัสกับสิ่งนั้นก่อนจะขับเคลื่อนทักษะสาบวิญญาณดูดกลืน เขาคิดว่าสิ่งนี้มีหลักฐานเป็นพลังวิญญาณ ฉะนั้นทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนฉบับปรับปรุงก็สมควรใช้จัดการเจ้าสิ่งนี้ได้ไม่ยาก เพียงไม่นานทักษะพลังวิญญาณสีแดงก็ถูกย้ายออกจากทะเลจิตวิญญาณของเทพเซียนสรรสร้างและเข้าสู่ร่างกายของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเจ้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถามอย่างเป็นห่วง หลังจากที่ทักษะพลังวิญญาณถูกย้ายออกไปทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สิบสองของเทพเซียนสรรสร้างก็เริ่มมีบรรยากาศแจ่มใสและไม่เป็นสีแดงเหมือนแต่ก่อน เจ้าสิ่งนี้ไม่ได้ร้ายกาจเหมือนจิตวิญญาณคำสาปที่ข้าเคยพบ เฉินเซี่ยงกล่าวข้าขอเวลาจัดการกับมันสักครู่ อาจเป็นเพราะอำนาจพลังรังสรรค์สีแดงถูกขจัดขณะที่มีบางส่วนกลายเป็นพลังบริสุทธิ์และถูกฆ่าบ่มเพาะจึงทำให้เจ้าสิ่งนี้ไม่แข็งแกร่งอย่างที่ควร เทพเซียนสรรสร้างกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะออกจากทะเลจิตวิญญาณของเทพเซียนสรรสร้างหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปนั่งบนกระจกเทพหกวิถีแล้วจึงหลับตาทำสมาธิ ก่อนจะเริ่มการสกัดกลั่นเฉินเซี่ยงต้องการทดลองดูว่าเขาจะสามารถรับความสามารถจากทักษะพลังวิญญาณสีแดงได้หรือไม่ดังนั้นเขาจึงทดลองย้ายมันเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณ เมื่อเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงทักษะพลังวิญญาณสีแดงก็เริ่มการล่อลวงเฉินเซี่ยงด้วยการหว่านล้อมให้เขาสังเวยบางสิ่งเพื่อแลกรับความสามารถอันทรงพลัง สำหรับขั้นตอนการสังเวยมันไม่ได้มีการระบุที่ชัดเจน เฉินเซี่ยงได้ยินเสียงรบเร้าผ่านกระแสจิตอยู่ตลอดเวลาแต่เขาสามารถต่อต้านสิ่งล่อใจเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีก่อนที่จะเริ่มขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์เริ่มการสกัดกลั่นทักษะพลังวิญญาณสีแดง ทางด้านของเทพเซียนสรรสร้างแม้เขาจะไม่ได้สอบถามสิ่งใดแต่ก็สังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงในยามนี้มีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าทักษะพลังวิญญาณยังคงมีอันตรายอยู่ ด้วยประสบการณ์ในการสกัดกลั่นจิตวิญญาณคำสาปจึงทำให้เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นทักษะพลังวิญญาณสีแดงให้กลายเป็นอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากได้รับอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์เฉินเซี่ยงก็ย้ายมันออกจากทะเลจิตวิญญาณและใส่ลงไปในเตาเทพทาพิภพเพื่อทำการสกัดกลั่นให้อยู่ในรูปสารละลาย ด้วยการที่อำนาจพลังรังสรรค์มีปริมาณน้อยเกินไปทำให้ไม่อาจควบแน่นเป็นเม็ดยาได้ ดังนั้นเขาจึงต้องเก็บมันไว้ในรูปแบบสารละลาย ทั้งสองคนจัดการธุระเสร็จหรือยัง ชัยเหลียนวิ่งเข้ามาในถ้ำและกล่าวถามยามนี้ข้าค้นพบความผิดปกติ อย่าบอกนะว่าศัตรูออกตามล่าพวกเรา เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วที่ซ่อนของพวกเราค่อนข้างแยบยล พวกมันไม่ควรค้นพบพวกเราได้ เทพเซียนสรรสร้างสายหน้าและกล่าวว่าพวกมันมีความสามารถในการติดตามพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว เฉินเซี่ยงได้ยินดังนั้นจึงควบคุมกระจกเทพหกวิถีขยายตัวก่อนจะพาเทพเซียนสรรสร้างและชัยเหลียนขึ้นไปนั่งจากนั้นก็เหาะทะยานออกจากถ้ำด้วยความรวดเร็ว หลังจากกระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานไปได้ไม่นานพวกเขาก็มองเห็นกลุ่มคนในทิศทางเบื้องหน้า แน่ล่ะว่าพวกมันคือเทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะ พวกเจ้ากำลังรีบไปไหนหรือ เทพเซียนอี้เทียนเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวพวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้าแต่พวกเรามาเพื่อหยิบยื่นโอกาส พูดจบเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกต่างก็ปะทุปราณพลังสีแดงแน่ล่ะว่ามันคืออำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้าย เมื่อครูเทพเซียนอี้เทียนพูดว่ามันมาเพื่อหยิบยื่นโอกาสหรือจะเป็นไปได้ว่ามันต้องการให้เฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะได้บ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้าย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ